มีคำถามเข้ามานะคะเพชรก้อนดิบซื้อขายกันยังไงครับ โดยปกตินะคะเพชรก้อนดิบเนี่ยเขาก็จะมีราคาต่อกะรัตเหมือนกันค่ะ ราคาต่อกะรัตของเพชรก้อนดิบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเพชรตัวนั้นเนี่ยจะมีความขาวใสแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีมลทินเยอะแค่ไหน หรือว่าจะมีสีออกติดน้ำตาลติดดำหรือเปล่ามลทินเยอะหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็จะมีเรทราคาอยู่ขึ้นอยู่กับว่าซัพพลายเออร์ของแต่ละบริษัทนะคะจะขายยังไง แต่ส่วนใหญ่ราคาของเพชรก้อนดิบเนี่ยจะไม่ได้มีราคา standard ตายตัวอยู่ในตลาดนะคะ ไม่เหมือนกับราคาของเพชรที่เป็นมีใบ cert จี ไอ เอ นะคะ ซึ่งจะมีราคาของพาราพอร์ตชัดเจนนะคะ ก็อาจจะพูดได้ว่าราคาของเพชรดิบนะคะ หรือว่าก้อนเพชรดิบเนี่ยก็อาจจะมีราคาซื้อขายขึ้นกับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองค่ะ